สวัสดีครับนะครับ สวัสดีครับนะครับ ในค่ำคืนก่อนเข้านอนวันที่ 4 เมษายน พ.ศ. 2568 นะครับเหลือแค่ประมาณ 8-9 วันก็จะสงกรานต์แล้วนะครับ ใครที่ยังไม่มีเครื่องเสียงไปฟังนะครับ ติดต่อได้นะครับ ติดต่อได้นะครับ นะครับ ก่อนที่ขนส่งจะปิดเนาะนะครับ สนใจนะครับ ติดต่อมาเกี่ยวกับเครื่องเสียงจัดชุดสวัสดีครับนะครับ พี่สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ สมานมิตรนะครับพี่นะครับ สวัสดีครับค่ำช่วงเย็นๆนะครับ ก่อนจะเข้านอนนะครับ เดี๋ยวมา หาสินค้าราคาถูกๆมาให้กับพี่น้องได้เอาไปใช้ก่อนสงกรานต์นะครับ ก่อนสงกรานต์เนาะนะครับ เดี๋ยวรอพี่ๆน้องๆเราเข้ามาก่อนนะครับ เวลาจะไม่เยอะครับนะครับ วันนี้ เวลาไม่เยอะนะครับ นี่นะครับ สวัสดีทั้ง 7 ท่านนะครับ สวัสดีครับนะครับ เวลาไม่เยอะนะครับ มี Power Amp LXJ มาแนะนำนะครับ มาแนะนำจะไลฟ์สดเป็นคลิปไม่ยาวนะครับ แล้วก็มีตู้ลำโพงมาอัปเดตแล้วก็ดอกลำโพงนะครับ ใครหาอยู่นะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปชมนะครับ ตัวนี้ อ่ะไม่รอรีรอเนาะเป็น power amp พี่แกมา turn นะครับขายจะขายตามราคาถูกๆไป ใช้งานปกตินะครับ 15 12 ช่องละ 2 ดอกได้นะครับ สภาพก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่สวยนะครับ เป็น PA 7000 นะครับ เป็นรุ่นเขานะครับ สามารถขับ 12 15 ข้างละ 2 ดอกได้นะครับ อันนี้ก็ body เขา ด้านหลังก็จะเป็นรุ่น Jack XLR หมดแล้วนะครับ Speakon ผมลองแล้วใช้งานได้ปกตินะครับ ตัวนี้เอาไปขับช่วงเทศกาลสงกรานต์นะครับ ใครมีตู้เบส 15 นิ้วนะครับคู่เสียงกลาง 12 นิ้ว เอาไปขับได้เลยนะครับ ช่องละ 2 ดอกนะครับร้องคาราโอเกะตามบ้านแล้วก็สบายๆนะครับ ราคาประหยัดเพียง 2,000 บาทรวมส่งนะครับ ตัวนี้ 2,000 บาทรวมส่งนะครับ ใครสนใจติดต่อมาเหมือนเดิมเบอร์ 0890924944 นะครับ ต่อมาเป็น mix เล็กนะครับเอฟเฟกแท้นะครับ มีบลูทูธให้ มี USB นะครับ USB ให้นะครับ แล้วก็มีเป็นรุ่นนะครับ เป็นรุ่น มี 1 มี 2 ไมค์ 3 4 เป็น mono นะครับ แล้วก็ 5 6 ก็เป็นไมค์นะครับ เป็นรุ่น 6 ช่องนะครับ เป็นรุ่น 6 ช่อง 2 mono 4 ช่องไมค์เนาะ4ลาย 4 ช่องไมค์นะครับ ใช้งานปกติทุกช่องนะครับเอฟเฟกต์ออกหวานเจี๊ยบ ดูอยู่ครับผมพี่โชคชัยสวัสดีครับพี่นะครับ สวัสดีครับนะครับ สวัสดีช่วงเย็นๆนะครับ กินข้าวแลงกันหรือยังเนาะกินข้าวแลงกันแล้วบ่ครับนะครับ ก็ก่อนจะปิดเทอมนะครับ โอ้ผมดีใจมากเลยจะได้ปิดเทอมแล้วเนาะนะครับจะปิดเทอมแล้วนะครับ ไปพักผ่อนสักช่วงหนึ่งจะได้หาสินค้ามาอัปเดตให้กับพี่น้องยาวๆเลยนะครับ ช่วงปิดเทอมเนาะนะครับ ตัวนี้ ตัวข้างล่างขาย 2,000 บาทรวมส่งนะครับ ถ้าพื้นที่ห่างไกลผมขอบวกเพิ่มนะครับ พื้นที่ห่างไกลจะได้บวกประมาณ100นี่แหละนะครับ แต่พื้นที่ปกติก็ 2,000 บาทรวมส่งนะครับ สภาพสวยๆนะครับนี่นะครับ มิกตัวนี้ 800 บาทรวมส่ง นะครับ800 บาทรวมส่งนะครับ ใครสนใจติดต่อมานะครับ800 บาทรวมส่งนะครับ ใช้งานปกติ สภาพสวยๆเหมือนได้มือหนึ่งเลยนะครับ นะครับ เนี่ยอะแดปเตอร์ครบ นะครับ ด้านข้างของเขานะครับ มือหนึ่งก็อยู่ประมาณ 1,600 1,700นี่แหละครับตัวนี้นะครับ มือหนึ่งอยู่ประมาณ1,600 1,700นะครับ แต่ผมขายเพียง 900รวมส่ง นะครับ รับเอง800นะครับ800 บาทนะครับ สวัสดีครับพี่สนธยาครับ สวัสดีครับนะครับ พี่สนธยาได้เสื้อไปเนาะ FA ชัยภูมินะครับ อ่ะต่อมา ตู้ RCF ผมมาลดราคา ของมือหนึ่งนะครับของ MP Power อ่ะตู้ RCF ใครหาอยู่ 12 นิ้วนะครับ ใครหาอยู่ของมือหนึ่ง ใบละ 1,500 บาทนะครับใบละ 1,500 บาทนะครับเหลือแค่ 2 ใบผมจัดโปรช่วงเทศกาลสงกรานต์นะครับใบละ 1,500 บาทตะแกรงปั๊มโลโก้สวยๆ เป็นเพจอย่างดี จากบริษัท MP Power Audio System ของอาจารย์จอมนะครับมี 2 ใบ ใบละ 1,500 บาทนะครับของใหม่นะครับใบละ 1,500 บาทเอาต่อมาตู้ MP Power เป็นของมือหนึ่งนะครับปกติหน้าร้านหรือร้านทั่วไปขายใบละ 2,900 บาท ผมเหลือแค่ 2 ใบจัดโปรให้ 2 ใบ ช่วงเทศกาลสงกรานต์นะครับเทศกาลสงกรานต์ผมจัดโปรให้เลย ใบละ 2,650 บาท ใบละ 2,650 บาท ได้ของมือหนึ่งนะครับ ของมือหนึ่ง ขอบเหล็ก นะครับนี่ นะครับเพจด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้ นี่นะครับเพจด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับสวยๆเลยนะครับใบละ 2,650 บาทนะครับ ใบละ 2,650 บาทนะครับใครสนใจติดต่อมานะครับผม ตู้บีโบก็ไปละ 3,500 นะครับ วันที่เดี๋ยวแจ้งก่อนนะครับเผื่อมีพี่ๆ FC นะครับมีพี่ๆ FC ทาง ร้อยเอ็ดไหมเนาะนะครับ FC ทางร้อยเอ็ดไหมครับนะครับผมจะไปเอาบีโบไปลงเซต8x8 นะครับอยู่ที่ อำเภอ จตุรพักษ์พิมานบ้านหนองตอน้อยนะครับบ้านหนองตอน้อยถ้าใครว่างๆก็ไปฟังไปรับชมไปเล่นกับผมได้นะครับผมเอาเครื่องเสียงไปช่วยงานวัดเนาะไปช่วยงานวัดที่จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับอำเภอจตุรพักษ์พิมานนะครับในเย็นวันที่ 13 เมษายนจะเป็นคอมซิ่งมินิคอมซิ่งลำวงย้อนยุคนะครับมินิคอมซิ่งลำวงย้อนยุคใกล้ๆแถวนั้นก็ไปชมกันได้ครับไปเล่นไปหากับผมนะครับไปดื่มอะไรเย็นๆด้วยกันนะครับ <laughs> ดื่มอะไรเย็นๆนะครับตู้ PRK 10 นิ้วแหลมคอม 450 ของ P Audio นะครับแล้วก็ดอกเป็นASS โครงหล่อนะครับ ASS โครงหล่อนะครับ 10 นิ้วเสียงดีมากตัวนี้นะครับทำมอนิเตอร์ได้ตั้งตู้ ตั้งบนตู้ได้สวยๆนะครับ คู่นี้ขายเพียง คู่นี้นะครับ 5,000 บาทนะครับพร้อมใช้คู่ละ 5,000 บาทนะครับใครสนใจติดต่อมานะครับคู่ละ 5,000 บาทนะครับสภาพสวยๆเลย นะครับ10 นิ้ว ของบริษัท PRK เลยอย่างดีตะแกรงปั๊มเหล็กแข็งแรงไม้ไม่มีแตกไม่มีผักเลย ด้านหลัง ก็จะเป็นเพจแบบนี้นะครับให้เรียบร้อย 10 นิ้วเนาะดอกคงหล่อสเปคสูงกับแหลมP Audio 450 ตัวรองของ 750 นะครับใครสนใจติดต่อมานะครับผมโอเค เอาจัดโปรอีกตัว จองแล้ว 2 ท่าน แต่ติดภารกิจมารับไม่ได้นะครับขออภัยด้วยนะครับเนาะผมก็อยากจะส่งให้อยู่แต่พี่แกว่าผมสู้ค่าส่งไม่ไหวเอาคู่นี้พร้อมใช้ดอกโครงหล่อจากบริษัท เอกซาวชัยภูมินี่นะครับ ตะแกรงปั๊ม พร้อมแหลม 888 นะครับ ตั้งได้แขวนได้ตั้งได้เป็นมีเบ้าเสียบให้รุ่น AB 12 ผมเคยรีวิวไปแล้ว สวยๆเลยคู่นี้ 5,000 บาทนะครับ 5,000 บาท 5,000 บาทนะครับมารับเองเลยนะครับพร้อมใช้นะครับพร้อมดังเสียงดีมากนะครับตัวนี้นะครับสวัสดีทั้ง42ท่านนะครับ ตามตลอดครับพี่ครับสวัสดีครับพี่ติดตามขอบคุณมากครับอาจารย์ครับมีแอม โมโนไหมครับ แอมโมโน ผมไม่รู้ว่าเป็นโมโนไหมเดี๋ยวผมไปดูให้นะครับเดี๋ยวจะพาไปดูนะครับ สวัสดีพี่เครื่อง Oppo นะครับเนาะนะครับ ตู้เบสบีโบเหลือ6 8ใบสุดท้ายนะครับก่อนเข้าเทศกาลสงกรานต์นะครับโรงงานก็ น่าจะได้ส่งหลัง สงกรานต์นะครับ มี8ใบใบละ 3,500 แหลก FA ชัยภูมิ FA มือหนึ่ง นะครับผมเป็นตัวแทนจำหน่ายทุกรุ่นทุกยี่ห้อทุกอย่างนะครับของ FA เลยนะครับ นะครับ ในนี้ก็มีน็อตแถมให้เรียบร้อยนะครับ มีน็อตแถมให้เรียบร้อยนะครับใครสนใจก็ติดต่อมานี่นะครับโลโก้สลักสวยๆมือ2ก็อยู่ใบ700นะครับมือหนึ่งผม1,100รวมส่งนะครับนี่ จากบริษัทมีน็อตแถมให้ด้านในนะครับมีน็อตแถมให้ด้านใน 1,000 บาทรวมส่งนะครับขนาด 2U ลึก 19 นิ้วนะครับ 2U ลึก 19 นิ้วนะครับน่าจะ 2U นี่หน่อยนะ มาคืบนึงนะครับ ใครสนใจติดต่อมาไม่ว่าจะเป็น Power Amp ทุกรุ่นเลย FA 9D FX 4D นะครับหรือ รุ่น DXB 5002 DXB 5004 นะครับรุ่น DHB 3800 นะครับทุกรุ่นเลยของ FA นะครับติดต่อมามีราคาพิเศษให้นะครับมีราคาพิเศษให้แล้วก็แถมฟรีเสื้อ1ตัว อย่าเพิ่งโทรเข้ามาเนาะนะครับไลฟ์สดอยู่เนาะนะครับอย่าเพิ่งโทรเข้ามาตัวนี้ สุดท้าย เมื่อก่อนขายใบละ1,000ตัวนี้ผมขายใบละ800มารับได้เลยใส่18นิ้วนะครับใบละ800นะครับเอาต่อมา ตู้ TD1 ของเบาไก่ อย่าเพิ่งโทรเข้ามานะครับขออนุญาตนะครับ หูจับเหล็กชุดแขนโรงงานสลักลูกปืน ตะแกรงปั๊มสวยๆแบบนี้4ใบ ตัวจริงสวยนะครับตัวจริงสวยมีชุดแขนให้เรียบ มีชุดแขนให้เรียบร้อยนะครับ
แม่กดเบิ่งเงินดูบัดนี้เงินมีจักบาท
FB 9D 25,500 รวมส่งนะครับ พร้อม ฟรีเสื้อ1ตัวนะครับ 25,500 พร้อมส่งนะครับทั่วประเทศนะครับฟรีเสื้อยืด1ตัวเลือกไซส์มาได้เลยนะครับ ครับนี่ นะครับอ่ะ ตัวนี้ พวงนี้ 7,500 บาทนะครับ4ใบของบ่าวไก่นะครับ น้องเปียว เปียว
ผู้ใดโทรมาน่ะ
เอานะครับตัวนี้ก็ พวงนี้ขาย 7,500 บาทนะครับพร้อมชุดแขนนะครับ นี่นะครับนี่นะครับ ก็มีฝุ่นเกาะเฉยๆนะครับฝุ่นเกาะ มารับเลยนะครับพวงนี้ 7,500 บาทนะครับ ใส่แหลมแบบไหนใช่ไหมครับใส่แหลม เป็นขนาด12นิ้วใส่แหลมเป็นขนาด8x8นะครับขนาด8x8นะครับมีทั้งหมด4ใบนะครับพร้อมชุดแขนให้เลยนะครับ10นิ้วก็ยังอยู่พร้อมใช้ใบละ 2,500 บาทไม่มีแค่แหลมนะครับ 2,500 บาทไม่มีแค่แหลมนะครับ มีปากแหลมแถมให้ด้วยนะครับใส่750นะครับ ต่อมา ตู้ลำโพง ซับเบสเอกซาว ตัวนี้21นิ้วขอบเหล็กดูไม้อัดครับไม้อัดแน่นๆเลย เป็นรุ่นฝาบนนะครับมีทั้งหมด12ใบ21นิ้วนะครับมีทั้งหมด12ใบนะครับสายรถแห่สายกลางแจ้งเวทีเครื่องเสียงนะครับใครที่ไม่จบที่18นิ้วนะครับตัวนี้รับจบนะครับ21นิ้วนะครับตัวนี้เสียงดีมากฝาบนไม้ ขออภัยครับ ไม้ยังไม่ผุไม่แตกไม่บิ่นเลยนะฝาดีมากสวยมาก ไม้ด้านหลังก็สวยๆนะครับ ผมกำลังจะถ้าอยู่สภาพนี้ผมขายใบละ 2,000 บาท ใบละ 2,000 บาทนะครับ21 นิ้วของตู้เอกซาวนะครับ แต่ ผมจะเก็บสีนะครับเก็บสีก็จะขายอยู่ประมาณใบละ 2,300 บาทนะครับใครสนใจติดต่อมานะครับนี่นะครับ เสื้อใส่พอดีครับสวยมากเลยขอบคุณครับพี่นะครับขอบคุณมากๆครับพี่นะครับพี่สนธยานะครับ พี่สมจิตซาวอุดรติดตามตลอดครับขอบคุณครับพี่สมจิตครับ สวัสดีครับพี่มนตรีนะครับ สวัสดีครับพี่มนตรีสวัสดีครับจากขอนแก่นครับสวัสดีครับผมนะครับ พี่ๆคนไหนอยู่ใกล้ๆร้อยเอ็ดนะครับไปเล่นด้วยกันนะครับเนาะไปเล่นด้วยกันนะครับที่อาจจะจตุรพักษ์พิมานนะครับใบละ 2,300 บาทนะครับถ้าผมเก็บสีนะครับถ้าเหมา เซตนี้เลยเหมาทั้งหมดเลยใบละ 2,000 บาทนะครับตามสภาพนะครับยังไม่ปัดฝุ่นเนาะแต่ไม้รับประกันว่าแน่นทุกใบเลย ไม้แน่นทุกใบนะครับ สวยๆเลยนี่นะครับ ตะแกรงเหล็กตะแกรงไม่ใช่ตะแกรงเหล็กแบบรุ่นถูกๆนะครับตะแกรงเหล็กอย่างหนาเลยนะครับ มีพี่คนนั้นโทรเข้ามานี่นะพี่เหลืออยู่นะครับเผื่อได้ดู สวัสดีพี่รัฐอินทิราชสวัสดีครับจากสปป.ลาวโอ้สวัสดีครับไอ้นะโอ้เป็นไดแน่เนาะครับ ได้รับผลกระทบจากแผ่นดินไหวบ่เนาะทั้งสปป.ลาวอยู่แขวงใดครับไอ้นะครับอยู่แขวงใดเนาะครับผม นะครับใบละ 1,500 นะครับตะแกรงปั๊มนะครับขอบเหล็กนะครับเหลือ1ใบนะครับพื้นเทอร์โบเนาะใครหาอยู่นะครับเอาไปใช้งานนะครับพี่เห็นพี่เขาโทรมาถามนะครับ มารับได้นะครับมารับได้นะครับใบละ 1,500 บาทนะครับ ปกติผมหน้าร้าน มันหมดเหลือใบเดียวเนาะลูกค้าแบ่งผมก็แบ่งให้เนาะนี่นะครับ ใครสนใจตู้เทอร์โบเอกซาวก็ติดต่อมานะครับ ตู้เสียงกลาง15 นิ้วก็เหลืออยู่นะครับเอาคลิปนี้ลดราคาไปอีกเลย นี่นะครับ15 นิ้ว2x2 นะครับใครอยากได้ภาพก็ติดต่อมานะครับเบอร์ 0890924944 นะครับติดต่อมานะครับก็ใบละ เอาไปเลย4ใบ 3,000 บาท ให้ไปเลย4ใบ 3,000 บาทขอบเหล็กไม้แน่นๆนะครับยังไม่แตกไม่หักไม่ผุเด้อนะครับ เอาไปเก็บสีไม้กับงามเลยครับผมนะครับเอาไปเก็บสีไม้กับงามเลยมีบาร์เหล็กให้ด้วยนะครับ4ใบ 3,000 บาทนะครับ4ใบ 3,000 บาทนะครับเนาะช่วงโปร ช่วงเทศกาลสงกรานต์ ไฟสปอตไลท์เหลือแค่นี้ครับมีทั้งหมด40หลอดเหลือแค่นี้นะครับผมขายดวงละ400นะครับอันไม่ติดก็ดวงละ200นะครับ มันมีติดเกือบหมดทุกหลอดครับ นะครับดวงละ200กับ400นะครับผม FC จากอุทุมพรพิสัยสวัสดีครับไอ้นะครับสวัสดีครับนะครับสวัสดีครับผมนะครับ หม้อเพิ่มไฟก็ 7,500 บาทนะครับสยามนีออน ทองแดงแท้นะครับ 7,500 บาท100 แอมป์นะครับผมนะครับ นี่นะครับที่ผมจะบริจาคตู้เนาะนี่ใครเป็นวัดเป็นอะไรนะครับที่อยากได้ตู้ไปสวดมนต์นะครับผมก็ มีติดต่อผมมาได้นะครับ ตู้อาจจะไม่สวยนะครับแต่ว่าใช้งานได้นะครับเดี๋ยวผมมีดอกเสียงกลาง15นิ้วแถมให้ด้วยนะครับวัดนะครับเป็นวัดนะครับใครติดต่อมานะครับเป็นวัดที่ยังไม่มีเครื่องเสียงติดต่อผมมานะครับผมแจกฟรีนะครับมี2ใบนะครับนี่ มี2ใบมีขอบแบบนี้นะครับ แต่ถ้าจะให้ผมส่งก็ทางวัดก็ออกค่าส่งให้ผมหน่อยนะเดี๋ยวผมแถมค่าเผื่อแถมดอกให้นะครับแต่ไปหาแหลมเอาเนาะนะครับผมตู้นี้ก็ยังเหลืออยู่นะครับ ใบละ900นะครับ ใบละ900นะครับ SN 18เนาะนะครับ แหลกเหล็กไม่มีใครสนใจเลยครับเนี่ยนี่ แหลกเหล็กเนี่ย มีกุญแจให้หน้าหลังนะครับมี สวยๆเลยมีหูยกแบบนี้มีล้อให้ด้วยนะครับ นี่ไม่มีใครสนใจมาเนาะ 2,000 ยังไม่รวมส่งครับ 2,000 ยังไม่รวมส่งหนักมากนะครับหนักหนักหนักเนาะหนักมาก นะครับหนัก มากนะครับ อ้าวต่อมา ตู้เบสเทอร์โบกับ BV นี่ครับงานดูงานนะครับ เบสเทอร์โบ BV นะครับ15 นิ้วไม้อัดแท้นะครับไม้อัดแท้15 มิลนะครับ ไม้อัดแท้15 มิล ตราภูเขานะครับนี่ เม็ดสีครับ เม็ดสีเนียนๆ ใบละ 1,700 บาทพร้อม speakon ให้นะครับพร้อม speakon ให้ใบละ 1,700 บาทนะครับของมือหนึ่งนะครับมีเทอร์โบกับ BV เหลืออย่างละ 4-5 ใบครับตอนนี้เหลือไม่เยอะนะครับไม่เยอะเหลือไม่เยอะ อ่ะเดี๋ยวเข้ามาดู ในร้าน มาดูในร้านหน่อย มีอะไรบ้างนะครับ ดูในร้าน ตัวนี้ น่าจะเป็น mono นะพี่เนี่ย mono ไหม น่าจะเป็น mono นะครับ นี่นะครับไส้ในนะครับผมเคยลงคลิปไปแล้ว 3,000 บาทขับ18ได้ข้างละ2ดอกมาเอานะครับนี่ 3,000 บาทนะครับ สวิตช์สวย NTN ใครที่งบไม่เยอะนะครับมาเอาตัวนี้ไปขับนะครับช่วงเทศกาลนะครับนี่ ดูครับซิงค์ใหญ่ๆเลยดูมือผม นะครับ พัดลมใหญ่ๆใช้งานปกตินะครับ หม้อแปลงลูกใหญ่ๆเลยดูมือนะครับ นะครับ 3,000 บาทนะครับผมนะครับ 3,000 บาท สีก็ไม่ขี้เหร่นะครับ แค่ฝุ่นก่อนเนาะ สีก็ไม่ขี้เหร่เดี๋ยวผมใครจะเอาที่ติดต่อมาเบอร์ 0890924944 อ่ะ ต่อมา XL ตัวนี้ 450 เดิมๆนะครับ เดิมๆครับเดิมๆนี่นะครับเดิมๆใช้งานปกติ ตอนนี้เปิดเป่าฝุ่นวันนั้นก็ยังฝุ่นเกาะอีกแล้วนะครับ ใครสนใจเอาไปขับ 15 ช่องละ 2 ดอกนะครับ 12 ช่องละ 2 ดอก 3 ดอก ขับได้นะครับ ตัวนี้เดิมๆเลยนะครับ ดูแผงวงจร อย่างนี้ด้านหลังครับ นี่นะครับ ให้ดูชัดๆเลย มีฝุ่นแค่ฝุ่นเกาะนะครับพี่นะครับ เอาไปใช้งานกันนะครับถูก 3,000 บาทรวมส่ง 3,000 บาทรวมส่งนะครับ ใครสาวก NPE เอาไปใช้งานเลยครับหม้อแปลง 2 ลูกนะครับ 3,000 บาทรวมส่งนะครับ อ่ะต่อมา เดี๋ยวผมหันตัวนี้มาก่อน อ่ะ Power Vortex 2400 VZ นะครับ ตัวนี้ 18 ครั้งละ 2 ดอกได้ 18 ช่องละ 2 ดอกได้ สภาพก็ถือว่าสวยเลยนะครับ ตามภาพเลยดูด้านหลัง ดูด้านหลัง นี่นะครับ นี่สภาพสมบูรณ์นะครับ สวยๆเลยนะครับ 18 ช่องละ 2 ดอกได้นะครับ ตัวนี้ power รุ่นนี้เขาทำรุ่นตระกูล VZ นะครับ 3,600 VZ 2,400 VZ 1,200 VZ 600 800 เขาทำมาที่ 4 โอห์มนะครับ รุ่นขับ 4 โอห์มนะพี่นะครับ 18 ช่องละ 2 ดอกนะครับโครงหล่อสบายๆเลยนะครับ ตัวนี้นะครับ ตึบๆเลย ขาย 9,500 รวมส่ง 9,500 รวมส่งนะครับ 9,500 รวมส่ง ใครสนใจติดต่อมาเหมือนเดิมเบอร์ 0890924944 ติดจองติดจองนะครับ โอเค ขึ้นมาอีก มีก็ยังอยู่ เอาคลิปนี้ คลิปใหม่ตัวนี้ของใหม่นะครับ เหลืออีก2เครื่อง รุ่นเดียวกันนี่แหละนะครับ มีบลูทูธ USB เอฟเฟกต์หวานๆเจี๊ยบๆเลยนะครับ 2,100 รวมส่งนะครับของใหม่นะครับ รุ่น 4 ไมค์นะครับ รุ่น 4 ไมค์นะครับผม รุ่น 4 ไมค์มีแล้วก็มี Equalizer ให้ด้วยนะครับ 4 ไมค์2,100 รวมส่งนะครับ FB นี่นะครับ FA มือ 2 นะครับตัวเนี้ยนะครับ รุ่น DXB 502 RBS นะครับ มี 2 เครื่อง แท่นละ 16,500 นะครับ มีประกันเหลือนะครับ 16,500 ประกันเหลือนะครับผมนะครับ เอฟเฟก LXJ 800 บาทใช้งานปกติ 800 บาทนะครับใช้งานปกติ เห็นว่าเป็นอย่างนี้ก็เสียงหวานเจี๊ยบเหมือนกันนะครับเนี่ยนะครับเอาไปร้องเอฟเฟกต์นอก800 บาทนะครับ800 บาท นะครับผม เพราะนั้นก็เป็นของเสียนะครับไม่ต้องรีวิวต้นออดิโอ18ครั้งละ2ได้นะครับครับลองดูนะครับตึบๆเลยตัวนี้นะครับ 5,900 5,900 นะครับ อ่ะต่อมา EQ DBX ตัวนี้เป็นงานก๊อปแต่เป็นงานดีนะครับไม่ใช่งาน Lazada นะครับ มาเอาไปหน่อยเอาคลิปนี้2ชั้นผมขายเพียง ลดราคาให้ไปเลย 1,200 บาทรวมส่ง นะครับรุ่น2ชั้นนะครับรุ่น SU รุ่นซับนะครับ3231รุ่นซับ สภาพเหมือนได้มือหนึ่งครับนะครับสภาพสวยนะครับเนาะ 1,200 บาทรวมส่งนะครับเอาต่อมา Vortex 1,200 BZ นะครับลงที่4 เอิมชุดเมื่อกี้ถ้าไปลงคู่กันนะครับสามารถขับชุด 4x4 ได้สบายตัวนี้นะครับขับชุด 4x4 ได้สบายนะครับ ตัวนี้ก็เสียงกลางแหลมอย่างใสกิ๊กเลยนะครับตระกูล Vortex ไม่ต้องเป็นห่วง นะครับด้านหลังก็จะมีตำหนินิดนึง จะมี เขาเรียกว่าอะไรนะเขาเรียกว่านี่ ตรงนี้นะครับนี่ แจ็คตรงนี้ไม่รู้ว่าเป็นอะไรเป็นทุก เกือบทุกตัวเลยทุกรุ่นเลยนะครับของรุ่นตระกูล VZ เนี่ยแจ็คตัวนี้ ชอบแตกนะครับแต่เราปกติเราก็ไม่ได้ใช้อยู่แล้วนะครับ แจ็คโฟนเรามาใช้แจ็ค XLR ตัวนี้ มากกว่านะครับตัวนี้ก็เป็นสนิมเล็กๆน้อยๆนะครับไม่มีผลต่อการใช้งานเครื่องเดิมๆนะครับฝุ่นก่อเฉยๆเดี๋ยวผมทำความสะอาดให้จะเนียนกว่านี้นะครับ สะอาดให้ตัวนี้ 1,200 VZ ตำหนิตามแจ้งเลยนะครับขาย 6,900 บาท ใช้งานปกติไฟอะไรขึ้นปกตินะครับเครื่องเดิมๆ 6,900 บาทนะครับ1200 VZ นะครับ ตัวนี้ก็เคยแจ้งไปแล้วเนาะเคยแจ้งไปแล้ว ดอกเก็บ อันนี้เปลี่ยนไว้แท้มานะครับเปลี่ยนไว้แท้มานะครับเดิมใช้งานปกตินะครับเปลี่ยนไว้มา1245ราคารากหญ้า นะครับ1245ราคารากหญ้านะครับ ดอกคู่นี้ขายเป็นคู่แล้วกันนะครับคู่นี้ขายคู่ละ 1,300 บาทนะครับ 1,300 บาทดังปกตินะครับ 1,300 บาทเท่านั้นนะครับ 1,300 นะครับพวกดอกลำโพงก็เหลือ น้อยนิดเดียวแล้วครับนะครับมาเอาทุกวันเลยลูกค้ามาเอาทุกวันนะครับใครที่สนใจดอกลำโพง400 500 600ติดต่อมานะครับดอก15นิ้ว18นิ้วก็ดอกละ1,000 กว่าบาทนะครับนี่ นะครับของ NPE ตัวนี้เสียงดีนะครับทำไมคนไม่ค่อยเล่นนิยมเล่นกัน ไม่เป็นไรครับ ขายไม่ได้ผมจะเอาไปเปิดสงกรานต์นะครับ ตัวนี้ไว้ 4 นิ้วนะครับ เสียงดีนะครับ เหลืออยู่ 6 ดอกเหมือนเดิมนะครับ ตัวนี้ก็ดอกละ1,200 2,300นี่แหละนะครับ ติดต่อมานะครับ ตัวนี้ก็ติดจองแล้วนะครับ ติดจองไปแล้ว นี่ก็ติดจองแล้วนะครับ P Audio อันนี้ก็ติดจองแล้วนะครับ P Audio นะครับ เหลือไม่เยอะนะครับ เหลือไม่เยอะ เหลือประมาณนี้นะครับ เหลือประมาณนี้ ใครสนใจสินค้าชิ้นไหน วันนี้มาหาพี่น้องก่อนเข้านอน เท่านี้นะครับ เดี๋ยวมีสินค้าเข้ามาอีกเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตนะครับ เนื่องจากบางตัวผมไม่ได้ลงคลิปเลยขอบคุณที่มารับสินค้าด้วยตนเองนะครับ ป้องกันสินค้าเสียหายนะครับ สามารถส่งได้อยู่นะครับ ก่อนเทศกาลสงกรานต์นะครับ ก่อนเทศกาลสงกรานต์สามารถส่งได้ ไม่1,000เหมาไปร้องเพลงครับ เทศกาลสงกรานต์เนี่ยนะครับ1,000นะครับเนี่ย อุปกรณ์ครบเลย1,000พร้อมกล่องเลยนะครับร้องได้นะครับนี่นะครับ ดีกว่าไปซื้อใหม่นะครับ ซื้อใหม่ก็1,000กว่าบาท 1,500 1,600ครับตัวนี้1,000รวมส่งให้กล่องด้วยนะครับไปร้องเพลงนะครับเนาะมีสินค้ามาประมาณนี้นะครับ ใครสนใจสินค้าชิ้นไหนก็ติดต่อมาเหมือนเดิมครับเบอร์ 0890924944 นะครับ ขอให้ทุกท่านนะครับที่จะกลับบ้านเนาะนะครับ บางคนก็อาจจะเริ่มทยอยกลับแล้วนะครับ บางคนก็เริ่มเตรียมตัวกลับบ้านนะครับ ก็ให้เดินทางปลอดภัยนะครับ นอนหลับฝันดีร่ำรวยเงินทองนะครับ ถูกหวยรางวัลที่ 1 อย่าลืมร้านเล็กๆของผมนะครับ มาซื้อเครื่องเสียงได้นะครับ วันนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับค่ำคืนนี้กล่าวคำว่าราตรีสวัสดิ์สวัสดีครับ